สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้พามาดู กล้วยหอมญี่ปุ่นค่ะ ตกเครือแล้วนะคะ เครือเล็กๆ เพราะว่าต้นเขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพื้นที่มัน ไม่เยอะแล้วก็ปลูก แบบ หลายๆอย่าง ทำให้เขาต้นไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ต้นไม่อวบไม่โตเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเขาก็จะโตได้อีกนะคะเนี่ย ลูกของเขาเนี่ย มีแค่ 3-4 หวีเองค่ะเนี่ย แต่มีน้อยหวีแต่ลูกเขาก็จะเต็มหวีนะคะ เดี๋ยวรอเขาโต อันนี้เขาเพิ่งจะตกปลียังไม่ได้ตัดปลีทิ้งเลยค่ะ วันนี้แหละ จะเอาปลีเขาทิ้งออกไปเพื่อให้เขาได้เลี้ยงลูกเขาให้สมบูรณ์เต็มที่ ต้นเขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะ เครือเขาก็เลยเล็ก แต่ถ้าต้นเขาโตสมบูรณ์มากๆ เครือเขาก็ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ แล้วหวีเขาก็ ใหญ่ด้วย ลูกของเขาน้ำหนักดีเนื้อแน่นมากค่ะกล้วยหอมญี่ปุ่น ตอนเขาสุกก็จะมี กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เนื้อเขาจะละเอียด กินอร่อยดีค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมกัน คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ